เอาเลยครับวันนี้เราจะมา reaction Skibidi Toilet เป็น episode เจ็ดสิบหก นะครับ เป็น full episode นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมา cooldown นะครับ เหลืออีกประมาณ สามสิบ วิแล้วมั้งเนี่ยนะฮะเขาจะเริ่มฉายแล้วนะครับ เป็น all episode นะครับ วันนี้ อ่าอ้าวต้องรออีกสองนาทีเลยเนี่ย มาด้วยความมืดมิด แล้วยังไงต่อ โอ้โห ยิงปืนระเบิดใส่อย่างรุนแรงบอกเลย ตีใส่แอสโต บอกเลยว่าเจ็บหนักเจ็บปวดรวดร้าวหรือเปล่า โอ้ยกระแทกหน้ากระแทกปากก็บอกเลย โอ้โดนจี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 หน้าจีใส่ยัดหน้าบอกเลยแอสโตมายิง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 ใส่เอ้ยจะมาสู้กับฉันเหรอ อะไรเนี่ย อะไรสกรรมอะไรเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วตอนนี้ วิ่งหนีเอาตัวรอด โอ้โห เอ้า Skibidi ดักหน้า แต่ว่าไม่ยิงเพราะว่าเราเคยดูมาแล้ว <laughs> โอ้เอสโตมายิงใส่บอกเลย เจ็บเจ็บโอ้มันใส่หน้ากาก มันบอกว่าไม่เจ็บ มันไม่คณามือหรอกนะไอ้น้องชาย บอกเลยว่าโดนจี อืมโดนเหยียบนายก นายกเอ้ยไม่ใช่ โอ้โหมาเลยยิ้มเอ้ยจะมายิงฉันทำไมเนี่ยฮะหยุดก่อนอันนี้เป็นเพื่อนของเราเองเนาะอย่าเพิ่งยิงเย้ ได้เวลาไปบวกแล้วจ้าไป โอ้ พี่คนนี้บอกว่า โอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยกับโลกใบนี้เนี่ยฮะ โอ้โหทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้กำลังหนี Skibidi Skibidom โอ้โหโอ้ยโดนจีหลังหักโอ้โหยิงใส่หน้าบอกเลยโอ้จะสู้เหรออ๋อหลบหลีกหลบหลีกอ๋อยิงใส่บอกเลยเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักต่อยเลยอืมถอดหมวกแล้วเอาลงดินปักยาใส่นะใส่โอ้เอามีดใส่หัวไงเอาปืนมาโอ้ปืนนี้มันดูเท่จริงเลยนะครับอ๋อฮะยังไงต่อโอ้ยจะมาสู้กับฉันเหรอฉันจะยิงใส่แกเออ เอาเป็นว่าแลกกันแล้วกันนะ เวลาที่แกจะตายแล้วนะไอ้บ้าเอ้ยเออยิงใส่สีแดงเพื่อนมาช่วยแล้ว อ่ะ จับมือ แล้วลุกขึ้นมายังไงต่อ โอเค มองแบงหลังโอ้ Skibidi มันมาบอกเลยว่าโดนจี่ล้ม แล้วมันมาหลายตัวบอกเลย ในเวลาตั้ง ice wall อ๋อไม่เจ็บมาบอกเลยยิงใส่อ่าปิ้วโอ้ตาย นี่ไง เอายังไม่มานี่หว่ามันยิงมาปัง ice wall แตกบอกเลย แต่ผมจำได้ว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มาสักอย่างนี่ไงมาแล้วเทพแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาไม่เกี่ยวนี่หว่ายิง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 หน้าแตกสลกขาดเอ้ยจะมาสู้เหรอทิ่มเลยเป็นลูกชิ้นเลยนี่ เอ้ยจะมาสู้เหรอ โดนปล่อยลำแสงสมัยนี่ตายโอ้ตายเลย และตอนนี้โอ้โหบอกเลยว่าผมแอคนะครับแอครอแอครอหนึ่งทีอ๋อฮะ เนี่ย พวกแกจะมาด่าเราอะ นี่ไงทำหน้าแบบ เฮ้ยเศร้าเลย นี่ไงกลับไป เอ้ยกลับไปซะ เขาด่าเราแรงนะฮะพวกทีวีเขาโหดกับเรามากเลย <laughs> ทำไมวะ ทำอะไรผิดนี่ มานี่ มาดูนี่นี่ โอ้ โอเค ไป อะไรชี้เป็นงน ไปนู่นกันเถอะ ไปได้เวลาแล้ว อ่ะ ตอนนี้ Skibidi มารับแล้วโอเคเอาพี่ไม่มีแขนไม่มี ไม่มีแขนสองข้างมา เป็นลูกชิ้นเสียบไม้อ่าอุ้มขึ้นมาบอกเลยสบายสบายชิวๆมันยิงมาเอ้ยหลบได้อยู่โอเคไปให้เพื่อนไปช่วยจีกับพี่แมงมุมไปช่วยจีเหมือนกันตอนนี้เราก็ได้เวลาละ ที่เวลาจะต้องคุ้มกัน Skibidi ที่เรานั่งมาด้วย ได้เวลายิงจม จมบอกเลยเจ็บหนัก อ่าไป นี่มันรถถัง Skibidi โอ้โอเคมาลงจอดได้ เนี่ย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 เดี๋ยวมันจะมีเขียวๆอ่ะน้องๆบอกว่าเนี่ยเนี่ยน้องๆบอกว่ามันเป็นไอ้เก้าอี้อ่ะเก้าอี้เขียวอ่ะเก้าอี้เก้าอี้ gaming อ่ะเออ <laughs> เก้าอี้ดำอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็น เก้าอี้มันผ่านไปชนนะทุกคนน้องๆบอกมาอ่ะ อะไรเนี่ยมากระแทกหน้า เออ Skibidi Astro นี่นะโอ้ยิงมาบอกเลยว่าเจ็บหนัก แล้วเราก็ต้องบอกอำราพี่ Skibidi รถถังที่เรานั่งมาด้วยไม่นะตายซะแล้ว Skibidi Astro มันมา บอกเลยเราต้องวิ่งหนี วิ่งหนีโอ้ยมันทำลายสะพานแตกซะแหลกขาด บอกเลยว่าเราสลบไปห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงนี้คือตายแล้วแหละนะ มันคงไม่ปล่อยให้เรานอนตั้งห้าชั่วโมงหรอกตอนนี้ทุกคนลุกขึ้นมา แล้วก็มีคนแอบอยู่สามคนบอกว่ามันอยู่ตรงนั้น แอสโตมา เย้อ่า พวกแก ไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ตอนนี้พี่ Skibidi วิ่งไป บอกเลยแอสโตมาดักดักหน้า เนี่ยอ่าพวกแกไม่รอดแน่ แอสโตบอกว่าเอ้ยแอสโต Skibidi บอกว่าโอ้น้อมรับชะตากรรม มาแล้วฮะ ผู้หญิงผมไม่รู้ว่าเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรน้องๆบอกว่าไม่ใช่หัวหน้านะน้องๆบอกว่าเป็นแค่แบบ เป็นแค่แบบเออไม่ได้เป็นถึงกับหัวหน้านะเป็นแค่แบบเออเป็นรองหรือว่าเป็นพวกอ่า ยังไม่ได้เป็นขั้นหัวหน้าเนาะเออมันเนี่ยมันเอาปืนไปนะทุกคนแต่แม่งโคตรเก่งเลยอะอาวุธแม่งโคตรดูสีสันสวยงามนะทุกคนอ๋อ บอกเลยว่าลากพื้นติดพื้นอ่าฮะ ไหนขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยสิเห็นความสวยงามของเธอเนี่ยอ๋อ What the fuck เอ้ย what the fuck อะไรโดนดึงแขนดึงแขนเลยอ่าดึงแขนไปดึงขาบอกเลยว่าฉี่แตกในเวลาที่ฉันต้องฉี่แตกแล้ว เอ้า เดี๋ยว ทำไมไม่ฉี่แตกอ่ะ เอ้า เดี๋ยวโอ้เขาตัดฉากฉี่แตกไปนะทุกคน เออโอ้ยทำไมมันดู โหดกว่าเดิมหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดิมปกติมันไม่น่าจะขนาดนี้ใช่ไหม หรือ เหมือนเขาจะอัปเกรดหรือเปล่านะพวกอะไรต่างๆเนี่ยเออ เออตอนนี้ตอนนี้มันพูดเป็นภาษาคนแล้วนะทุกคน เออ อะไรฉันไม่สัญญาอะไรนะ มันเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน อ่าขยิบตาหนึ่งทีแล้วก็ไป บอกกันเลยว่าลาก่อน อ่าฮะ ไปแล้วจีเมือง critical damage ไม่นะเมืองแตกสลกขาด แตกจริงๆเลย โอ้เขาตัดฉาก ฉีกแตกออกไปนะทุกคนคาเมล่าออฟไลน์ และเปิดมาที่ ใคร โอ้พี่สาวกำลังดูและกำลังโกรธมาก ที่แบบพวกทีวีทำไมทำอย่างนี้กับเรา เออโดน ทำไมทำอย่างเงี้ยเออเนี่ยโดนเลย พวกแก fuck you ไม่ช่วยเลยอะอะไรอะอยู่ก็ระเบิดอารมณ์ใส่พวกเรา ฮะ โอ้ หนีมีมีดออกมาเฉยโคตรเท่ อ้าว จบแล้วนี่ อ้าวจบซะแล้วฮะ อะไรวะ โอ้โห ฉากที่เขาพูดคุยกันนะครับพี่แอสโตคุยกับพี่สาวนะครับโอ้โหคอมดังเขารายงานว่ามีคนมายุ่งเกี่ยวกับการสื่อสารของพวกเขาสองคนนะเออ หน่วยที่ไล่ล่าไททันหายไปเขารายงานนะครับคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการเข้าร่วมพี่หญิงบอกว่าเดี๋ยวมันก็ตามไปแล้วแหละมันจะไม่พลาดที่จะต้องไปโอเคดำเนินตามแผนได้โอเค สำหรับวันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับโอเควันนี้คงต้องไปแล้วทุกคนไปครับบ๊ายบายครับไป โอ้ยเบื่อกับการที่ต้องคุยแชทแบบเดิมๆที่ไม่มีอีโมจิอะไรเลย แล้วทำไมนายไม่มาสมัครสมาชิกกับเราล่ะ ทางเรามีสมาชิก ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาท คุณจะได้เห็นอีโมจิตั้ง สี่ รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งคือการหัวเราะ <laughs> อันที่สองก็หัวเราะเหมือนกันนี่ฮะแต่อันที่สามนั้นมันคือการขอบคุณ อันที่สี่คืออะไรรู้ไหม การเอาหมัดไปยัดหน้าคุณดูที่ไปกดติดตามเข้าใจไหมไอ้เวนไป